สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ ในคลิปเที่ยวลาวนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เข้าเป็นงวดที่สี่แล้วนะคะ งวดนี้คืองวด ที่ห้านะคะ งวดที่ หนึ่งกับงวดที่สองเข้าตัวเจาะตัวรูดนะคะ ตัวเน้นนะ สองงวดติดนะคะ งวดที่สามเข้าตัววิ่งนะคะ งวดที่สี่เข้าตัววิ่งนะ มาดูว่างวดที่ห้าเนี่ยจะเข้าตัวเน้นได้ไหมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องนะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวสามารถเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนี้นะ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไว้ดูแนวทางรัฐบาลไทยตอนนี้กำลังทยอยลงให้นะคะ แล้วก็ลาววันนี้นะคะ มีให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ใครอยากได้แนวทางลาวก่อนนะคะ แบบฟรีๆเลยเข้าไปดูข้อมูลได้ที่นี่นะคะ อันนี้ลงให้แล้ววันนี้นะคะ รอบหน้าก็ถ้าเข้าไปติดตามรอบหน้าก็จะได้ก่อนเนาะไว้ดูแนวทางข้อมูลนะคะ มาสำหรับอ่ะแต่ว่าก่อนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ แอดมินทำ mission กับทาง Shopee นะทุกคนอย่าเบื่อที่จะฟังนะคะ เพราะมันเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางของแอดมินนะ เพราะว่า ตอนนี้ YouTube ให้ค่าค่าคอมน้อยมากนะคะ เขาเน้นให้ creator นะคะโปรโมทช่องทางนี้นะคะ ก็ จะรบกวนพี่ๆทุกๆท่านนะคะ คนละหนึ่งนาทีนะ ช่วยกันกดดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะ มาแชร์นะคะ เป็นตัวนี้ เป็นแผ่นหอมน้ำมันหอมแดงนะคะ จาก Little Twin นะคะ ตัวนี้ราคาน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเด็กเล็กนะคะที่ ตั้งแต่แรกเกิดเลยที่แพ้แอร์นะคะ แพ้อากาศช่วงหนาวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะทำให้หายใจได้โล่งขึ้นนะคะ เป็นสารสกัดน้ำมันหอมแดงจากธรรมชาตินะคะ มีทั้งหมด สิบสอง แผ่น รายละเอียดเพิ่มเติมแอดมินปักตะกร้าให้แล้วนะคะ เดือนนี้ mission ไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์เลยนะคะ แค่ดูผลิตภัณฑ์ให้แอดมินแค่นั้นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นขนมคิดแคทนะ ปกติในในเซเว่นเราเนี่ยจะเป็นรสธรรมดาเนาะ รสช็อกโกแลตอะไรเนี่ย แต่อันนี้จะเป็นรสพีชนะคะอันนี้จะเป็นตัวนำเข้า ตะกร้าก็ปักไว้ให้แล้วลองเข้าไปดูได้นะคะ หอมอร่อยเป็นหอมพีชนะ อ่ะมาวิธีการนะคะ ทุกคนดูคลิปจบนะ ให้กดที่หน้าจอจะเจอตะกร้าอยู่ทางซ้ายล่าง กดที่ตะกร้านะคะ เขาจะเขียนว่าสินค้าแหละ กดที่ตะกร้าเจอสินค้านะคะสี่อย่าง ให้ดูแค่หนึ่งอย่างก็พอนะคะ กดที่สินค้านะคะ จะเข้าไปที่แอป Shopee เข้าแอป Shopee ได้ถือว่า mission นี้คือผ่านนะคะ ในหนึ่งคลิปเขาเอาแค่ แปดสิบแปด คนเท่านั้นเองนะคะสำหรับ mission เดือนนี้นะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะผ่านหนึ่งคลิปแล้วเหลืออีก สิบเอ็ด คลิปนะทุกคน รบกวนพี่ๆทุกคนนะคะ ร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันหน่อยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูขนมลาวกันนะคะวันนี้วิ่งรูดที่แปดกับห้านะวันนี้วิ่งรูดที่แปดกับห้านะคะเน้นที่แปด เน้นที่แปดนะคะ <coughs> แอดมินคิดว่านะคะถ้ามานะมีโอกาสที่จะมาคือเลขหนึ่ง นะเลขแปดเลขห้านะคะเลขสี่เลขเก้านะคิดว่าเขาวนอยู่ชุดนี้นะคะสำหรับวันนี้นะ อ่ะเน้นที่แปดนะในชุดสองตัวแอดมินเจาะไว้ก็คือแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดและแปดเก้านะคะถ้าห้ามาเจาะไว้คือศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เก้า ห้าตัวอื่นๆนะคะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้าและแปด หกนะชุดที่ชอบที่สุดเลยนะคะคือแปดห้ากับหนึ่งห้านะคะมาสองตัวนะคะในชุดงบน้อยนะคะจะมี แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้านะ นี่นะคะ หนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่งสองนะคะหกสี่ เก้าสี่และเจ็ดเก้านะ นี่นะคะแต่ใครงบน้อยสุดๆแอดมินชอบจริงๆก็คือหนึ่งห้ากับแปดห้านะ หนึ่งห้าเน้นล่างแปดห้าเน้นบนนะคะหนึ่งคิดว่าหนึ่งก็มีโอกาสมาถ้าหนึ่งมานะคะมันจะมีหนึ่งห้ากับหนึ่งสองที่แอดมินจะเจาะไว้มาล่างนะคะ เน้นล่างนะถ้าหนึ่งมานะคะอ่ะแปดห้าเน้นบนนะคะแปดเน้นบนทีนี้มาดูในชุดสามตัวนะคะ มีอะไรบ้างนะสามแปดห้า ห้าแปดห้า หกแปดห้า หนึ่งแปดห้า สี่แปดห้า เก้าแปดห้า สองแปดห้า ศูนย์แปดห้าและ ห้าเก้าศูนย์นะคะห้าเก้าสาม ห้าเก้าห้า ห้าเก้าหก ห้าเก้าหนึ่ง สองเจ็ดเก้าและแปดแปดห้านะคะ เน้นนะจะเห็นว่าส่วนใหญ่แอดมินจะวางแปดห้าไว้ที่หกเอ่อไว้ที่บนนะคะ ห้าถ้ามาเน้นบนนะ ห้าถ้ามาเน้นบนนะคะอ่ะมาดู ห้าแปดห้านะคะ แปดแปดห้านะ อืม เน้นที่ชุดนี้นะคะ ต่อไป สี่แปดห้า เก้าแปดห้านะ สองแปดห้าศูนย์แปดห้านะคะ ห้าเก้าศูนย์นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะขอสองเจ็ดเก้าอ่ะนี่คือชุดตัวตัดนะนี่คือชุดตัวตัดนะคะ อืม ถ้าแปดห้ามานะ โอเคเนาะต่อไปนะคะ สี่ตัวนะในชุดสี่ตัวนะคะมีอะไรบ้างนะก็จะมีหนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้า ในนี้แอดมินเอาห้าแปดศูนย์ออกหรือนี่ อืมหนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะหนึ่งห้าแปดสี่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์หนึ่งห้าเก้าสี่หนึ่งห้าเก้าสามหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งห้าแปดห้าหนึ่งห้าเก้าแปด สองหกห้าเจ็ดหกสี่แปดห้าเก้าห้าแปดห้า หนึ่งสองเจ็ดเก้า เก้าสี่แปดห้าสี่แปดแปดห้าและหนึ่งสองแปดห้านะคะ มา ชุดงบน้อยหนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะ หนึ่งห้าแปดสี่ หนึ่งห้าแปดห้าแอดมินวางหนึ่งห้าไว้ล่างนะตัวเน้นนะคะ หกสี่แปดห้า หนึ่งสองเจ็ดเก้านะคะสี่แปดแปดห้านะแล้วก็หนึ่งสองแปดห้านะคะ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวให้เม็ดเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวให้เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวอย่างที่บอกว่าชอบหนึ่งห้ากับแปดห้านะเพราะฉะนั้น เม็ดเดียว นะคะ หนึ่งห้าแปดห้า เม็ดเดียวชอบหนึ่งห้าแปดห้านะคะ ถ้ามาเบิ้ลก็คือหนึ่งห้า แปดแปดนะ อืม โอเคนะคะ อ่ะ ห้าแปดห้า ห้าแปดแปดนะคะ หนึ่งห้าแล้วก็แปดห้าจบ นะเม็ดเดียวนะคะ อ่ะแคปไว้นะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะก่อนจากกันอย่าลืมกดดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะวิธีการกดที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะจะเจอตะกร้าที่มุมซ้ายล่างกดตะกร้าเจอสินค้ากดที่สินค้า เจอแอป Shopee นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่ากดที่หน้าจอนะตอนนี้แล้วไม่เจอสินค้าไม่เจอตะกร้าให้ทำแบบนี้นะมองหาชื่อคลิปนะคะอย่างวันนี้จะเป็นคลิปเที่ยวลาวนะคะใต้ชื่อคลิปจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะกดที่เพิ่มเติมจะมีรายละเอียดสินค้ากดที่ลิงก์สีฟ้าจะเข้าที่แอป Shopee นะคะ สละเวลาหนึ่งนาทีให้แอดมินหน่อยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าในวันที่สิบ สี่ มกราคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้ามาป้ายยาอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมวยนะ ใครเคยเห็นน้ำมันมวยในรูปแบบครีมบ้าง นี่แอดมินเห็นครั้งครั้งแรกที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็เลยไปตามหานะ เดี๋ยวให้ดูนี่เนื้อของเขานะ ปกติเราจะเจอน้ำมันมวยในรูปแบบของของเหลวใช่ไหมคะ สีเหลืองๆเนาะ จะบอกว่าแบบครีมใช้ดีไม่แพ้กัน ไม่มันซึมไวนะคะ ตัวนี้ใช้เอง ใช้ดีมาก ดูเนื้อเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเขานะ นี่ จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะ เย็นๆแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ ทาไปเลยนะคะ ใครมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ปวดขา ปวดแขนนะ ทาไปเลย ส่วนใหญ่จะปวดขา ส่วนแอดมินนั่งนานปวดไหล่นะคะ เห็นไหม ซึมไวมากนะคะ ซึมไวมากบอกเลยว่า ได้ใช้ครีมน้ำมันมวยนะ จะติดใจแล้วก็ไม่ค่อยอยากกลับไปใช้ไอตัวน้ำมันเหลืองนะ แต่แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบเห็นไหมคะ ซึมแล้ว ซึมแล้วนะคะ แล้วก็เย็นเย็นหอมหอมกลิ่นน้ำมันมวยเลย แต่ว่าอยู่ในรูปแบบหลอดนะ ใครสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์นะแอดมินปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่สนใจช่วยกดตะกร้าดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะ ไม่ไม่สนใจไม่ต้องซื้อนะคะ รอบนี้ mission นะ ไม่ต้องไม่ต้องมีออเดอร์ แค่กดดูผลิตภัณฑ์พอนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะปักน้ำมันมวยไว้ให้ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น